กูได้กลับบ้านไปแล้วกูไปเปิดพจนานุกรมเกี่ยวกับเรื่องอาหารมาละ อาหารไทยอะไรอย่างเงี้ย
หรอ ไอ้นี่
อ่า
กระจับ
กระจับอีเหี้ยกูเป็นเด็กปัญญาอ่อนเลยมั้ง
ขนมหม้อแกงเป็นคำตอบที่ ผิดครับอ่าเขียนคำตอบสองคนครับเดี๋ยวชูพร้อมกัน
อีเหี้ย มึงมาทำเป็นเส้นๆอะไรวะ ไอ้เหี้ย ทีนี้เกมวันนี้ครับอยู่กับครัวคุณหรอ อี พี ที่แล้วแม่งยากจริงกูยอมรับเลย
เล่นหนักอ่ะอันนี้เล่นเอาหนักอ่ะ
ไอ้ครัวคุณหลอครั้งที่แล้วอะแซงว่ากุ้งอะตอนนี้กูได้กลับบ้านไปแล้วกูไปเปิดพจนานุกรมเกี่ยวกับเรื่องอาหารมาละ อาหารไทยอะไรอย่างเงี้ย
หรอ มึงกลับไปตอนไหนเนี่ยชุดเดิมเลย
ฮะ ก็กูมันเป็นชุดแบบใส่ซ้ำได้
กูก็ชุดเดิม
ก็เหมือนกันทำไมอะ
หันกล้องไปทีมงานก็ชุดเดิม
ทำไมอะทำไมคนเราแต่งตัวซ้ำไม่ได้หรอโดมมึง
มึงดูนาฬิกาไหมนาฬิกากูเนี่ยต่อจากเมื่อกี้เลย
มึงแม่งไม่วงการบันเทิงเลยวะ นี่จะบอกให้ว่าตอนนี้รายการเรามัน up step ขึ้นเลยเว้ยขนาดแซงว่าไม่ยังมาแล้ว
งั้นแปลว่าตอนนี้อาหารอะไรโบราณแค่ไหนประเทศไหนในโลกนี้ก็เอามาได้
เออแต่คนดูอะดูเอาบันเทิงแล้วก็เอาความรู้ไปด้วยนะ
เจ๋งว่ะ เพราะว่าจะได้แบบถ้าอยากกินก็ไปทำตามได้ไง
เออถูกต้องเมนูวันนี้เห็นเขาบอกว่ายังไงนะ สนุกแน่
สนุกแน่
แต่ก็ยาก
ยากแล้วก็ง่ายในเวลาเดียวกัน
พูดเพื่ออะไรวะเนี่ย อันนี้กูพยายามตีความอยู่ว่าทำ กูเอาอะไร
จะยากก็ยากจะง่ายก็ง่ายเออบอกไม่ถูกอ่ะ
เอาเริ่มเลยเริ่มเลย
เออเอาป่ะวัตถุดิบแรกป่ะ
อ่ามา
ไอ้นี่
อ่า
กระจับ
กระจับอีเหี้ยกูเป็นเด็กปัญญาอ่อนเลยมั้ง
เออเราให้ตีความวัตถุดิบเอาเองเลยนะพี่พี่จะไม่บอกนะเออคิดเอาเอง
ใช่ใช่ อ้าวก็ทรงมันได้อยู่นะ
กระจับใช่
ถูกปะ
ถูก เผือกม่วง
เผือกอะไรนะ
เผือก
เผือกม่วงคืออะไร
ก็เผือกมันสีม่วงไง
รู้แต่นี่มันสีม่วงเหรอ
อ่ะมึงไม่เห็นสีม่วงเหรอ
ไม่เนื้อข้างในมัน
กูดูเปลือก
มึงแดกเปลือกเหรอ
กูพูดเปลือกใช่กินทั้งเปลือกได้
ไม่แล้วเวลามึงแดกมึงแดกเปลือกเลย
ใช่กูลอกเปลือกออกแล้วกินทิ้ง
แล้วเนื้อสีอะไร เจริญฟู้ดเวสคนอย่างมึงอะ
เอาต่อไปมา กะทิกูกะแล้วกูกะแล้วกะทิแน่แต่กูพูดก่อนด้วย
ไม่ใช่กะทินะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กะทิ
มึงดูยังเป็นกะทิวะ
อ้าวมะพร้าวเอาไปทำกะทิป่ะ
ก็แถ
เถียงข้างๆกูคูไอสัตว์คนอย่างมึงอ่ะ
อ่ะ เออ
มึงเล่นเกมไม่เป็นไงเขาอาจจะพี่ตั้มอ่ะเขาซ้อนสอง
เดี๋ยววัตถุดิบมันไม่ต้องมาซ้อนอะไรมันก็
เออ
มึงอย่างนี้ถ้าเกิดมึงให้อย่างนี้ไปแล้วมาบอกเป็นกะทิมึงโดนด่านะคะ
ทำไมอ่ะ
คนดูทางบ้านด่านะคะ
ก็มะพร้าวเดี๋ยวยังไม่ได้ยังไม่ได้ขูดไง
ไม่กะทิมันก็ต้องเป็นรูปอีกรูปอีกแบบหนึ่งเปล่า
เขายังไม่ได้ขูดไง นี่เขารอไปขูดอยู่
เอาทางของหวานนะมันเนี่ย อ่ะ
มาจนได้
อันเนี้ยอ่ะไหนอ่ะ อ่ะรถทำเหี้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้
อะไร
รถทำไมอ่ะ
ไม่ได้ลบ
รถทำไมเมื่อกี้
นี่คือไม่ใช่
นี่คืออะไร
นี่ยังไม่ใช่กะทินะ
นี่คืออะไร
มะพร้าวอ่อน
อ่อนสัตว์ไอ้เหี้ย
เขาเรียกบ้านกูเรียกมะพร้าวทึนทึกนะอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ว้ายไม่รู้จักมะพร้าวทึนทึกว้ายว่าแต่แล้ว
ทำไมจะไม่รู้จักมะพร้าวทึนทึก
เขายังไม่เรียกกะทิขนาดเนี้ยเขาเรียกมะพร้าวทึนทึก หิมะ
เอลซ่าชัวร์ไอสัตว์
สารส้มเป็นไม่ได้
เอ๊ะใครจะกระแลเหม็นปะ
ยากชิบหายเลย มันต้องมีอยู่แล้วป่ะถ้ามาระบบเนี้ย
คือคืออย่างเงี้ยมันมันน่าจะเป็นแบบ basic แหละอันนี้คือวัตถุดิบ
มัน เออมัน
basic อะ
มันก็ต้องมาแล้วป่ะ
คุณตอบเลยเหรอ
เย็ดเค
อะไรอ่ะ
มึงจะตอบเลยเหรอ
ยังไม่ได้ตอบ
มึงก็เก่งเกิน
ขาวดังสำลีไม่มีกลิ่นแรง บดจากของแพงที่เหนียวแน่นหนา ขนมไทยชอบใช้ทำบ่อยครับปั้นได้เป็นตาเป็นลูกกลมกลึง
โอ้ย
ผมรู้นะว่าคุณคิดอะไรอยู่
ผมรู้ผมรู้ผมรู้
แม่ผมรู้นะ เป็นลูกกลมกลืนผมรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่
ใช่
อาทายอะไรเล่นๆคิดว่าวัตถุดิบหลักนี้เป็นอะไร
ขาวดั่งสำลีไม่มีกลิ่นแรง
ไม่มีกลิ่นแรง บดจากของแพง
บดจากของแพง
ปั้นได้เป็นตาเป็นลูกกลมกลึงถ้าขนมไทยที่ใช้มันก็ใช้แป้งบดจากของแพง
กูว่ากูกูได้แล้วล่ะแต่กูไม่รู้มันจะมีแตกช็อตอะไรไปมากกว่านี้ไหม
feel แบบโมจิอะไรอย่างงี้ปะ
ตอบเลยได้ไหมวะ
บอกไม่ได้ผมบอกไม่ได้
พอเขาบอกว่าจะว่ายากก็ยากว่าง่ายก็ง่ายเนี่ยกูว่ากูน่าจะได้ตั้งตอบแล้วล่ะ
เออ
เพราะถ้ามันง่ายมันถูกเลยแต่แต่ถ้ากูตอบปุ๊บกูจะไม่ได้ดูดาวินชีหรอ
ถ้าเกิดตั้มตอบ ใช่
ไอ้เหี้ยนั่นมันคือเฉลยเลยนะ
ไม่ได้เฉลยนะมันก็ยากครั้งที่แล้วก็ตอบไม่ได้อยู่ดีเอาอย่างนี้ไหมล่ะตอบทั้งคู่ถ้าเกิดถ้าเกิดมันผิดถือว่าเจ้า
ก็ไปดูดาวินชี
เออ
ได้ดูดาวินชี
เอาไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
อ่ะมา
เอามา หนึ่ง สองสาม
บัวลอย บัวลอยมันหวานเป็นคำตอบที่ ผิด
เฮีย
มึงเขียนอะไรมึงเขียนบัวลอยเฉยๆเหรอ
ไม่คือมันหวานอ่ะ มันใส่เอาสีเฉยๆหรือเปล่าในมันไม่มันไม่มีใครเขียนบัวลอยมันหวานไม่มันมีบางทีมันมีมันหวานฟักทองใช่ป่ะใบเตยใช่ป่ะ
ก็ชื่อชื่อ เออ บัวไม่มันต้องแสดงว่าอันนี้
มันก็แต่มันก็เรียกทุกอย่างว่าบัวลอย
อันนี้คือมาถูกทางหรือว่าชื่อไม่ถูกเฉยๆไม่ถูกเลยด้วยซ้ำค่ะ
ไม่ถูกเลย ถูกทางถูกทางอย่างหนึ่งแต่ว่าไม่ไม่บอกแต่ว่าชื่อไม่ถูกเลย
ถูกทางว่าเป็นขนมหวานกูว่า
ใช่อย่างเดียวที่ถูกอะ ไอ้เหี้ยตอบมันคุกจิ้มน้ำตาลแล้วเมื่อกี้สัตว์ ก็เขาบอกเองว่ามันไม่ได้อยู่ในเมนูแต่ว่ามันก็อยู่เป็นส่วนประกอบของเมนูก็ได้เอามันคลุกไง
ไม่ทุกอย่างอยู่ในเมนู ทุกอย่างเป็นวัตถุดิบ
ก็มันเอามันมาคลุกกับมะพร้าวแล้วก็จิ้มน้ำตาลไง
ดาวินชีมาเลยดีกว่าตอนนี้กูไม่มีโล่งๆเลยในหัว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โดมพูดดูมีเหตุผลนะ
เขา
ไอ้นี่ปะ
เขาหลอก
ไอ้นี่ปะ
ใช่ใช่
อันนั้นเผือกหิมะค่ะที่มึงคิดอะ
ไม่ใช่ โอเคโอเค
อ่าต่อไปดาวินชีมา
โอเค
ดาวินชีมา
ตอบเลย
ฮะ
โดมตอบใช่ไหม
อ่า
แม่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ก็ถ้าโดมตอบผิดก็แค่ไม่ได้ดูวิธีการทำแต่เจ๊ห้ามอ่านเปิดให้ตั้มดูเฉยถ้าโดมจะตอบ
ผมไม่แน่ใจชื่อเฉยๆ
อ่า
ตอนนี้มันพยางค์มันถูกปะ
ผมบอกไม่ได้ผมบอกไม่ได้ผมบอกคุณก็รู้สิ
คือผมอะจบไม่ลงเว้ยเฉย
ควย
ๆกูรู้แล้ว
ขนมที่อะไรควย
คือมันแค่ตอบชื่อเมนูไม่ถูกพี่เพราะว่าแต่ละที่มันเรียกไม่เหมือนกันเว้ย
เรายึดจากตรงนี้ยึดจากตรงนี้
โอ้ย
สรุปยังไงจะตอบทั้งคู่เลยไหม
เอ๊ะ
ตอบละ
อ่ะโดมตอบตั้มตอบเปล่า
ไม่ให้ตอบก่อน
อ่ะตั้มไม่ตอบอ่ะโอเคมาโดมตอบครับ โดมตอบว่าขนมไข่หงส์ เป็นคำตอบที่ ผิดครับ ผิดครับ
ขนมไข่หงส์เหี้ยอะไรใส่ ใส่มะพร้าวทึกๆใส่น้ำมะพร้าว
ไม่มันเรียก
แต่มีคำ
ว่าไข่
คำว่าขนมเท่ากับว่าถ้าสมมติตั้มจะตอบอ่าตั้มก็ก็มีสิทธิ์ตอบเลย โดมตอบไม่ได้นะเพราะโดมเขียนไปแล้วหรือจะดูวิธีทำ
เออ
คุณมีสิทธิ์ดูวิธีทำนะคุณยังเหลือตัวช่วยอยู่
ไม่เดี๋ยว อ่าผมรู้ผมได้ดูคนเดียวใช่ป่ะ
ใช่
อ่ามึงไม่ได้ดู
อ่าโดมหันหลังอ่าเปิดวิธีทำ
เดี๋ยวนะ เหี้ย
เสร็จยัง
แป๊บนึงโดมไม่ได้มึงอย่าเพิ่งอ่านมา
แล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงงั้นกูจดไว้บนกระดาษแป๊บนึงนะ
เสร็จยัง
แล้วถ้าสมมติว่าตั้มตอบแล้วยังไม่ถูกพี่จะให้ตอบพร้อมกัน
ผมมีสิทธิ์ตอบเหรอเอาให้ตอบพร้อมกัน
สองคนแล้วชูกระดานเหมือนเดิม
โอเค
ปิดเลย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 
อ่ะกลับไปดาวินชีกลับไปดาวินชี
ไม่รู้จักแน่เลยอะขนมเนี้ย
รู้จักแล้วตอบได้เลย พร้อมตอบ
อ่ะเดี๋ยวให้สิทธิ์ให้สิทธิ์ให้สิทธิ์ตั้มตอบก่อนอ่ะ
ถูกแน่นอน ถูกแน่นอน
ขนาดมึงไม่รู้กรรมวิธีการทำมึงยังรู้เลยเหรอ
ถูกแน่นอนถ้ามึงตอบไม่ถูกกูได้คะแนนเลยวันนี้ กูพูดเลย
ขนมตามจังหวัด ขนมประจำจังหวัด
เออ
กูพูดเลย กูให้ดูเลยอะ
อ่ะ ตั้มต้องตอบก่อน
ให้ดูเลยว่าถูกหรือเปล่า
ตั้มต้องตอบก่อน เฮ้ยคุณมีสิทธิ์ตอบสองครั้งเลยนะคุณต้องตอบครั้งนี้มาก่อน
อ่ะ
อ่ะมาตอบว่าอะไรตั้มวราวุธตอบว่า
ว่า
ไม่รู้เลยอ่ะอันนี้อันนี้คือคำตอบอ่ะ
ขนมหม้อแกง ขนมหม้อแกงเป็นคำตอบที่ ผิดครับอ่ะเขียนคำตอบสองคนครับเดี๋ยวชูพร้อมกัน
ไอ้เหี้ย มึงมาทำเป็นเส้นๆอะไรวะ
สุดท้าย สุดท้าย
ไอ้เหี้ย ทรมานมากเลยอ่ะ
ลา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 
กูไม่เคยเห็นขนมนี้แน่เลยอ่ะ กูนึกภาพไม่ออกเลยอ่ะว่ามันจะอยู่ที่ไหนอ่ะมันออกมาเป็นขนมได้ยังไงวะ อะไรวะ
เร็วไม่มีเวลาแล้ว
โอ้ยมันไม่ได้ดิวะมันไม่ใช่อ่ะเพราะมันไม่มีวัตถุดิบนี้อ่ะ
เข้าได้เหรอช่องนั้น
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
อย่าอย่าฝืนชะตาตัวเองเลย เฮ้ยตั้มเสียเวลาไม่เอารายการเดี๋ยวจะถ่ายอย่างอื่นอีกเร็ว
โอ้โหอีสัตว์เอาได้เอาใหญ่เลย
อย่าไปเสียเวลาเร็ว
ไอ้เหี้ยขนมอะไรวะ
มึงอย่าเสียเวลาอย่าไปทู่ซีไม่ได้ก็คือไม่ได้ทีรู้กรรมวิธีเยอะไปก็
กูอ่ะมางงเพราะอีกรรมวิธีเจมนี่แหละ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยกรรมวิธีอะพากูงงเลยว่าไอ้สัตว์มันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะอย่างเงี้ยมันใช่เหรอ
อย่าไป
สำหรับเมนูนี้มันกรรมวิธีแบบนั้นถูกแล้ว
เออ เออ
กูไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย กูจะมาคิดได้ไงวะไอ้เหี้ยกูไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ง่าย
เร็ว
ไอ้สัตว์เอ้ยขนม
อย่าดึงเชง
อ่ะมาต้องตอบแล้วครับ
ต้องตอบแล้ว
สิบ เก้า
แปด
แปด เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ที่อะไรกันเป็นมั่ว
ห้า
ห้า
สี
สี่
่
สาม
สาม
สองหนึ่งศูนย์
สองหนึ่ง
อ่ะนั่นไหน ขนมมันบวชโดมบอกว่าขนมควยลิง และคำตอบที่ถูกต้อง
ไอ้สัตว์เอ้ย
ได้แก่ ขนมควยลิง เนี่ยดาวินชีมันก็บอกอยู่ชัดเจนเนี่ย เอาเอาเข้าไปให้ดูหน้าตาเป็นไง
เออ
ครับ
ใช่
ไม่รู้จัก
ขนมควยลิงเป็นขนมประจำจังหวัดจันทบุรีมีที่จันทบุรีที่เดียวเท่านั้น
ไม่
ไม่รู้จักคือกรรมวิธีมันอะเอาแป้งลงไปต้ม แล้วทำเป็นเส้นไอ้เหี้ยตอนแรกถ้าเกิดว่าปั้นเป็นลูกเอาไปต้มปุ๊บยังแบบ
ใช่
ยัง
บัวลอย
ยังดูเป็นขนมว่ะ
อ่าขนมต้ม
มึงเอาเป็นเส้นนี่นึกไปถึงขนมจีนแบบอะไรวะ
เพราะว่าลักษณะมันเป็นแบบ เป็นเป็นทรงกระบอกเป็นทรงเป็นทรงแบบอย่างนี้เป็นทรงลีลี
คล้าย
แล้วควยลิงอะไรไป เต็มไปหมดเนี่ย โกนบ้าง
แล้วก็ในหัวก็คือคิดว่ามันคือจิ้มน้ำตาล
ๆใช่ก็ถูกแล้ว
ไม่ไม่ได้เอามาเอามาผสม
กูไม่เคยรู้จักเลยอะแต่เคยได้ยิน
ไม่คือกูเคยได้ยินชื่อนี้แต่ว่าไม่เคยกิน
มันเคยได้ยินว่ามันมีขนมควยลิงแต่ว่า
ไม่เคยกิน
มันเลยนึกกรรมวิธีไม่ออก เข้าใจปะมันนึกไม่ออกวัตถุดิบที่อะไรอย่างเงี้ย ควย
อร่อย
ควย
แล้วนี่ก็คือส่งตรงมาจาก
จริงเหรอนี่คุณไปหามาจากจันทบุรีเหรอ
จันทบุรี ใช่เราเราเอามาจากจันทบุรีเลย
สุดยอดอะ
เพราะว่ามันไม่ไม่มีในกรุงเทพไม่มีเลย
สุดยอดอะ
ควยจริงๆ
รสชาติเป็นไงพี่โดม
อร่อยมากครับ
ดีนะชอบกินแต่พวกแบบ ซูครีมพวกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีก็กินไปแต่ไม่ได้คะแนนไม่เป็นไร สี่หนึ่งแล้วอะทำไงดีอะ
และคะแนนสะสมก็คือสี่หนึ่ง
ได้ครับ
โว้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 
เฮ้ย
มึงรีวิวรสชาตินี้คนดูไม่เคยกินอ่ะมันเป็นยังไง
คือมันก็คือเป็นแป้งที่มันมันไม่มันมันไม่ได้มีรสชาติแบบหวานในตัวมันต้องกินกับน้ำตาล
แล้วแป้งมันยังไงหนึบหนับหรือมันยังไงเหนียวเหนียวหรือไง
จิ้ม หนึบหนับแต่ว่ามันได้ความหอมของมะพร้าวขูดที่มันเกาะอยู่รอบๆเรากินกับน้ำตาลแล้วคลุกกับงามันทำให้มันมีกลิ่นหอมคือไม่ได้หวานมากถ้าถามเรารู้สึกว่าคนกินก็แบบกินเพลินๆอืมเหมือนขนมอย่างหนึ่งแล้วก็ได้ความหอมของมะพร้าวเป็นตัวนำ
แล้วใครจะไปทำตามมะพร้าวทึนทึกไม่แต่ทำกูไม่ยากไม่ได้ทำง่ายเพราะการต้มไปอ่ะมันต้องมี ความไฟ
อืม
ความสัดส่วนความอะไรใช่ไหมล่ะ
คือถ้าเกิดต้มสัดส่วนไม่ดีอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้เกาะเหนียวขนาดนี้จะเละไปเลยหรือจะแข็งเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้ต้องแบบ
โอเค ขนมควยลิงกูจะจำไว้อีกอีกยาวเลยแล้วออกช่องได้แล้วเนี่ยไม่ต้องตืดนะ
ไม่ต้องซื้อมันคือชื่อ
ได้
มันก็ชื่อ
ชื่อขนม
ขนม
ขนม
อืม
ควย ลิง ขนมควยลิง
เห็นไหมการดูมันดูไอ้วิธีการทำก็อาจจะไม่ได้แปลว่าตอบได้เสมอไปถ้าเกิดไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นก็ตอบไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
มึงเชื่อป่ะถ้ามึงดูวิธีการทำอ่ะมึงยิ่งงงมึงให้เจ๊เปิดดิ
ไม่ กูอ่ะคิดเลยตอนที่รู้ว่ามันคือขนมประจำจังหวัดแล้วชื่อมันต้องยากๆก็เลยดูปึ้มได้
แม่มึงดูกรรมวิธีการทำดิอะขูดมะพร้าวทึนทึกผสมแป้งข้าวเหนียวอ่ะมึงนึกภาพตามนะ
อืม
และมันม่วงเข้าไปด้วยอ่ะคลุกไปแล้ว
อืม
นวดให้ส่วนผสมเข้ากันดี
อืม
ปั้นแป้งที่เราสามารถผสมกับมันม่วงให้เป็นเส้นขนาดพอดี
ให้เป็นเส้นขนาดพอดีนี่เป็นเส้นขนาดพอดี
นี่เรียกเส้นบ้านกูเรียกดุ้นค่ะ
เฮ้ย เวอร์เวอร์
เส้นน่ะกูนึกไปถึงอะไรรู้ว่าหยอดไอ้เป็น feel เส้นขนมจีนที่ลงไปในน้ำต้มสุกอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเป็นตอนแรกคิดไปปลากิมไข่เต่าไปอะไรอย่างนั้นเลยนะกูอะ
ต่อไปเนี้ยกูจะไม่ดูวิธีการทำแล้ว กูดูแค่ดาวินชีพอ
แม่งรู้ป่ะแบบอีกรรมวิธีพาเหวอเว้ย
จบ
กูไปปลากิมไข่เต่าลอดช่องแต่พอมาดูดาวินชีมันไม่มันไม่ใช่มันไปลอดช่องปลากิมไม่ได้
เนี่ยโทษปี่โทษกลองโทษนั่นโทษนี่
เออตัวเองไม่รู้จักเองไม่มีความรู้เอง
เออ
ไม่เคยดูไม่เคยเห็นไม่เคยอ่านไม่เคยทำความรู้จักไม่เรียนหนังสือ
อ่ะ เส้น เส้นกี่โมงนี่เส้นกี่โมงดุ้นค่ะ
ไม่ถ้าเกิดมันเป็นกลมเขาก็บอกกลมไงถ้ามันเป็นแบบแบบเรียวยาว
ใช่มันจะเป็นเรียวยาว
มันเป็นเรียวยาวก็เป็นเส้นเรียวยาวก็ถือเป็นเส้น
แล้วค่อยไปตัดเอาอย่างเงี้ยเหรอ
ก็อาจจะเป็นแบบอันยาวๆก่อนก็ได้
อาจจะตอบถูกแล้วอาจจะใช่อีกดอก จบ
อ่ะวันนี้สี่หนึ่ง happy ถ่ายเทปปะ
ฮะ
ถ่ายเทปปะ
ไม่เอากูหิวข้าวกูจะไปถ่ายปากแซบแล้ว
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
คุณคิดดูคนดูครับเนี่ยผมอยู่กลางสมรภูมิที่ แบบเขาอยู่พวกเดียวกันอยู่สมรภูมิที่
มึงฟังนะเขาช่วยมึงอยู่นะเนี่ย
เขากำลังบูลลี่เขามึงฟังดีๆเขาบูลลี่กูค่ะ ตอบเลยได้ไหมแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่เป็นวัตถุดิบหลัก
เฮ้ยนี่ดูมีไฟเลยถ้าตอบ
วันนี้วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องตอบเลยดิ
ต้มข่า ต้มข่า ต้มข่า